สวัสดีครับแม่บัวครับ
จ้า
ครับครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมมาอยู่ที่บ้านของคุณแม่บัวครับมาตามต่อแนวทางโค้งสุดท้ายงวดของวันที่ สิบหก มิถุนายน หกหก ครับอ่าคุณแม่บัวก็เพิ่งกลับมาจากวัดบ่ครับแม่
ไปผูกแขนหลาน
อ๋อไปผูกแขนหลานเนาะ
จ้า
ครับเพราะว่าบ้านของแม่บัวกับผมก็ประมาณเกือบสี่สิบโลเนาะแม่
สี่สิบโล
ครับก่อนสิมาก็ต้องโทรมาก่อนเนาะ
จ้า
ครับบางครั้งแม่บัวก็อยู่สวนยาง
มีคันซาไปแล้วเพราะว่ารับเหมา
<laughs> อ๋อ
ถากยางหน่อยเขา
อ๋อมื้อนี้ก็สิไปคือกันแม่นบ่ครับแม่
ตามจาก ไป
อืมครับครับเห็นแม่บอกผมว่าแม่ฝันแล้วเนาะในโค้งสุดท้ายนี่
จ้า
ครับอ่าเดี๋ยวแม่เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าฝันว่าจั่งใดครับแม่
อันได้ฝันนั่นมันก็ฝันอยู่แต่ว่า มันฝันว่าไป จักไปไสแต่ว่าไปว่าลานเนี่ยผู้อยู่ในเฮือนละ
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นเดินแจ็คพอตอิหยังดอกเพิ่นว่าเพิ่นได้ห้าหมื่น
ครับ
บัดนี้เลยว่าเออดีละใส่หนี้ใส่สินเขา
ครับ
พอไปไปมามาย่าเพิ่นว่าเฮ้ยมึงบ่ต้องเอาดอกมึงให้กูซะเพิ่นว่า
ครับ
แต่ย่าเสียไปแล้วได้
อืมคนตายว่า
ย่า ก็เพิ่นว่าเพิ่นสิเล่นอันแผนหรือแม่มดน่ะนะ
ครับครับ
ว่าเออขันจันขันย่าเอาก็เอาไปติเลยให้เพิ่น
ครับ
บัดนี้ก็มีน้องผู้หนึ่งก็น้องพ่อนั่นล่ะเขาก็ตายแล้วคือกัน
ครับ
แต่ว่าเพิ่นอ้วนน่ะโอ้ยคือจังบักทิดมันคืออ้วนแท้ว่าซั่น
ครับ
โอ้ยข้อยก็ได้กินได้อยากนำเจ้าละซุมื้อพี่นางเพิ่นว่า
อืม
เออเพิ่นก็เว้าบัดนี้ก็ บัดนี้เอาเงินให้เพิ่นแล้วก็หูเมื่อมานอนไปอีก จะไปตัดยาง
ครับครับ
บัดนี้ก็ฝนมันตกบ่ได้ไปนอนไปอีกฝันเก่าๆนี่แหละอีก บัดนี้ก็เลยฝันบัดนี้เพิ่นให้ ซอยเฮ็ดอีหยังหยังเพิ่นนอนยิบอันสวยยิบหยังเพิ่น
ครับ
บัดนี้ย่าเพิ่นว่าเพิ่งไปยิบใบสีใบในเฮือนเด้อเพิ่นว่า
ครับไอ้คนตายว่า
ย่าล่ะเพิ่นบอก
ครับครับ
บัดนี้มาว่านั่งยิบอยู่นี่แหละก็พอดีจังได้แต่ว่าซุมเพิ่นน่ะบ่เห็นเห็นอ้ายเจ้าของบัดนี้อ้ายผู้อยู่เพิ่นว่า เอานี่ เพิ่นให้มึงนี่มีคนฝากหยังดอกมาให้มึงไปมึงไปเบิกเงินเพิ่นว่า
ครับ
ไปขึ้นรางวัลเพิ่นว่า
ครับ
ข้อยไปขึ้นรางวัลอีหยังข้อยบ่ได้ซื้ออีหยังว่า
ครับ
ก็มีกระดาษขาวๆเพิ่นซ้ำนี้แหละเพิ่นก็จด ก็ว่าโอ๊ยข้อยสิอันหุงข้าวใส่บาตรก่อนแล้วบ่ทันพระมึงเอาก่อนเพิ่นว่า
ครับ
ตั้งอายเจ้าของ นี่เพิ่นมายืนถามมึงหน้าเฮือนนี่แหละเพิ่นเขาเฮือนมึงบ่ได้เพิ่นว่า
อืม ครับ
มีผู้ชายเอามาให้เพิ่นว่า ก็เลยก็เลยย่างออกมาเนาะเพิ่นให้อีหยังเอ้ากูบ่ฮู้ดอกกระดาษอีหยังดอกเพิ่นยุ่มๆให้กูเอาให้มึง
ครับ ให้เอาไปคืนรางวัล
ให้ไปเอาขึ้นรางวัลเพิ่นว่ามึงถูกเลขเพิ่นว่า
ครับ
ว่าถูกเลขอีหยัง บัดนี้ เจ้าคือบ่เปิดเบิ่งอ้ายบ่เพิ่นว่าให้กูเปิดเพิ่นว่าให้ส่งฮอดมือมึง
ครับ
อันทางอ้ายเนาะ บัดนี้ก็เลยออกมาเพิ่นไปแล้วบอกเพิ่นมาอันนั้นเด้เพิ่นยืนอยู่เพิ่นก็ยืนอยู่หม้องนี้แหละ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อ กางเกงเพิ่นขาดคืออัน
อืม
คือผักไอ้สโลงนะมันขาดนะ
ครับครับ
ว่าเอาตาอันทึกคือจังทึกระเบิดมาบอกก็เลยเว้าแย่เล่า
ครับ
เพิ่นน่ะนางยายเพิ่นเฮ็ดมือเสียยายย่างมาไก่เด้อเพิ่นว่าฮ้อนแฮง
ครับ
ไก่เจ้าบ่ได้ดอกเพิ่นว่าเห็นบ่สู่ฝากมาให้เพิ่นว่า
อ
ก็ถามืเพิ่นตายอยู่ไสเพิ่นว่าอยู่พุ่นแหละนำมาตั้งแต่สวนพุ่นละเพิ่นว่า
ม
นำมาแต่ว่าบ่บ่กล้ามาใกล้เข้าใกล้บ่ได้เพิ่นว่า
ครับ
แต่ก็อย่าลืมเด้อเพิ่นว่าบัดนี้ก็ว่ากินข้าวกินน้ำบ่บ่เพิ่นว่าบ่กินบ่ได้ดอกเพิ่นว่า
อืม
ก็บ่เอ๊ะว่าเราเป็นว่าคนตายหรือคนเป็นก็บ่ได้ถามเนาะ
บ่แม่นผีเจ้าป่าบ่เพิ่นมา
จากแต่เพิ่นว่าไก่เขาไก่อีนางบ่ได้เพิ่นว่า
ครับ
จะเอาให้เองเอาให้บ่ได้เลยฝากกับอ้ายมาให้เพิ่นว่าบัดนี้เลขเพิ่นน่ะมันหกโต
ครับ
แต่ก็จำได้หมดเลขเพิ่น
เพิ่นบอกเลขบ่แม่
เพิ่นเขียน เขียนให้อ้ายเอามาให้
อ๋อใน ในกระดาษ
ในกระดาษสีขาว
เป็นเลขหกตัว
หกโต
อืม
เลขที่เพิ่นให้ไปขึ้นรางวัล
แม่จำได้แม่นเลย
จำได้เพราะมันตีห้าแล้ว
ครับ ไอ้เลขหยังล่ะแม่
เลขเพิ่นมันก็
หลวงตาเป็นคนเอามาให้เนาะ
บออ้ายอ้ายคนใหญ่
อ้ายอีกคนหนึ่ง
อ้ายอีกคนหนึ่ง
อ๋อ ครับครับ
เอามาให้
ครับ
แต่เราก็บ่เปิด ก็เลยมาเปิดเบิ่ง
ครับ
ว่าเพิ่นเอาอิหยังให้ไปขึ้นรางวัลเขาบ่ได้ซื้อเลขซื้อหยังเลขบ่ทันออกว่า
ครับ
วันนี้ก็เปิดไปมันก็เห็นเลขนั่นแหละ
เลขเลขหยังแน่แม่
หกหนึ่งห้า
หกหนึ่งห้า
แม่
ครับ
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า หกหนึ่งห้า ศูนย์เจ็ดห้า เป็นเลข เป็นเลขเรียงกันเลยแม่นบ่ครับแม่
เรียงกันเลยบัดนี้เพิ่นก็ให้มาอีกแปดเก้าสองโตแปดเก้า
อ๋อ มีแปดเก้า
เพิ่นเขียนมานะในกระดาษ
ครับครับอ่าเขียนเป็นเลขหกตัว
แม่นหกโตแล้วบัดนี้เพิ่นเขียนทางใต้แปดเก้า
แปดเก้าก็คือว่าหกหนึ่งห้าแล้วก็เจ็ด
ศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า
อ๋อหกหนึ่งห้ากับศูนย์เจ็ดห้า
แม่น
ครับแล้วก็ทางใต้เป็นแปดเก้า
แปดเก้า
ครับ
พอเวลาไปขึ้นรางวัลว่าโอ๊ยไปขึ้นรางวัลใช้คนบ่ได้ซื้อเลข
ครับ อ
บัดนี้ก็เอิ้นืเราเขามาเราก็บอกเขาไปบ่ได้ดอก
ม
เขาไก่อีนางบ่ได้ดอกเพราะบุญบารมีบ่ฮอดเจ้าดอกเพิ่นว่าเขาไปบ่ได้
ครับ
ก็ว่าพ่อใหญ่สิกินข้าวบ่จะเอาข้าวบ่กินบ่ได้ ตอนเช้ามาแม่ก็เลยไปวัดแม่ก็เลยบ่รู้จักชื่อเพิ่นดอกแม่ก็อุทิศกรวดน้ำให้เพิ่นแผ่เมตตาให้เพิ่น
ครับครับ อืม ก็คือว่ารอบนี้แม่บัวฝันว่า อ่า หลานชายถูกรางวัลแจ็คแจ็คพอตห้าหมื่นบาท
แจ็คพอต แม่น
ครับ แล้ว อ่าย่าที่เสียชีวิตไป เพิ่นบอกว่า
เพิ่นขอ
เพิ่นขอเพิ่นขอรางวัลนี้
เพิ่นขอ
ครับ หลานชายก็เลยเอาให้
ก็ให้ก็ให้เพิ่นไป
ครับ เอาให้คนตายไป
ให้คนตายไป
ครับ แล้ว อ่าย่าก็เลยบอกว่าให้แม่บัวไปเฮ็ดบายศรี
ให้ให้เฮ็ด ใบสีอยู่เฮือน
ครับเฮ็ดใบสีอยู่เฮียนพอสักพักหนึ่งมีพี่ชายพี่ชายนี่บ่ทันตายเนาะแม่เนาะ
ยัง
ครับเพิ่นมาหาเพิ่นบอกว่ามีคนฝากอ่า
ฝากเลขมาให้
ฝากเลขมาให้
ฝากให้ไปขึ้นรางวัล
ให้ให้ไปขึ้นรางวัล
แม่น
บอกว่าแม่บัวถูกรางวัลแจ็คพอตอีกบ่ครับ
เพิ่นว่าถูกรางวัลให้ไปเบิกไปขึ้นเงินเพิ่นว่า
เพิ่นว่า ครับ อ่าพี่ชายเอามาให้แล้วก็พี่ชายบอกว่าแม่บัวเลยถามว่าคนที่ฝากมาให้อยู่ไส
ถามเพิ่นเพิ่นว่ายืนอยู่ทางนอก
ครับ ครับไอ้คนที่มาคนที่ฝากมาให้เนี่ยเพิ่นยืนอยู่อยู่หน้าบ้านเนาะแม่เนาะหน้าหน้าบ้านหลังนี้บ่ครับ
แม่นหน้าบ้าน หน้าบ้านหลังนี้
ครับแต่เพิ่นบ่ใส่เสื้อ
บ่ได้ใส่เสื้อใส่แต่กางเกงขาดเบิดกางเกงเพิ่นก็เลยเว้าแย่เพิ่นว่า
กางเกงขาดๆครับ
ตา ไปถึกระเบิดมาบอกคือจังกางเกงมันขาดจังซั่น
ครับ
เราก็บ่ปาก
ครับคือเพิ่นเป็นเป็นผู้ชายคนแก่แม่นบ่ครับแม่ครับเพิ่นบอกว่าเพิ่น
ผู้ชาย คนแก่ อ้วนๆดำๆ
อ๋ออ้วนๆดำๆพร้อมคือแม่เห็นชัดเจนบ่ครับจำได้แม่นครับ
ชัด จำได้ ก็เลยถามว่าตาอยู่ไส เพิ่นก็สิไปทางหัวนอนมันน่ะพุ่นอยู่พุ่นแหละย่างมานำไอ้นางแหละแต่มาห่าง
ครับ อืมตามมาจากป่า
ๆจักบ่ฮู้คือกันเพิ่นว่า เพิ่นนำมาห่างๆแต่มากับ
ครับครับ ในใน
เข้าใกล้บ่ได้เพิ่นว่า
ในความคิดของแม่บัวนี่แม่บัวคิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ใดครับแม่เป็นผีหรือว่าเป็นอิหยัง ในความเอาเอาความความรู้สึกของเจ้าของความคิดของเจ้าของครับ
คันว่าคิดไปเพราะมาแต่ทางพุ่นก็มีแต่ผีติ
อ๋อเป็นผีผีตามมา
มีผี แม่
ก็คือตามมาให้ให้ไปขึ้นรางวัล
เอาเอาให้ไปขึ้นรางวัล
เอาเลขมาให้ ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นเข้าบ่ได้มาใกล้บ่ได้
ครับตัวเลขก็มีหกหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดห้า
แม่
คือเพิ่นเขียนใส่ในกระดาษ
เขียนในกระดาษสีขาว
ครับ
เขียนเพิ่นก็บ่ได้พับได้เพิ่นยุ้ม
ตัว โอ้
ยุ้ม
โยมกำมาให้
ยุ้มกำมาให้อ้ายเอามาให้
ครับ ครับแล้วก็ อ่า หกหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดห้าแล้วก็มีแปดเก้าเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับแล้วมีอีกตัวหนึ่ง ไอ้ ถูกรางวัลแจ็คพอตหาหมื่นเอาทั้งบ่แม่ตัดเป็นหาศูนย์เนาะ
ห้าศูนย์ที่ปานนั้น
แม่นบ่แม่
จ้ะ
ตัวเลขก็มีซ้ำนี่เนาะ
ก็ซ้ำนี่
ครับเป็นเลขท่านผู้ชมครับ ลองพิจารณาเบิ่งเอาครับเพราะว่ารอบนี้แม่บัว เห็นเลขหกโตวครับหกโตวก็น่าสิเป็น ของรางวัลที่หนึ่งหรือว่ามันก็บ่แน่นอนเนาะแม่เนาะ
จ้ะแต่มัน
อาจสิไปตัดเป็นเลขสามโตว
แม่
ก็คือหก หนึ่งห้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดห้าเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับตัดแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็แปดเก้าแล้วก็ห้าศูนย์ ครับกับประมาณนี้สำหรับตัวเลขความฝันของคุณแม่เนาะ
จ้ะ
อืมครับครับ อ่าครับท่านผู้ชมครับความฝันของแม่บัวครับก็ถือว่าได้ตัวเลขเลยครับในรอบนี้ครับก็คือไม่ต้องตีตัวเลขยากครับอ่าคุณแม่ฝันว่าอ่าหลานชายถูกรางวัลแจ็คพอตห้าหมื่นบาทครับแล้วก็อ่ามีอ่าผีเอา
ย่านั่นล่ะที่เสียไปแล้ว
ครับ แล้วก็มีผีเอา ตัวเลขมาให้เนาะไปขึ้นรางวัลเนาะแม่ก็คือหกหนึ่งห้า ศูนย์เจ็ดห้าครับแล้วก็แปดเก้าครับคุณแม่บัวตีตีให้แค่นี้ครับก็คือมีห้าศูนย์อีกตัวหนึ่งเนาะแม่เนาะก็คือจากห้าหมื่นตัดเอาแค่ห้าศูนย์
จ้ะ
ครับห้าศูนย์ศูนย์ห้า ครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนหกหกครับโค้งสุดท้ายของคุณแม่บัวครับอ่าแม่อ่ามีอหย่างสิเว้ากับท่านผู้ชมบ่ครับ
บ่บ่มีอิหยัง
บ่มีเนาะ
จ้าก็แล้วแต่โชคแต่ลาภตัวผู้ใดมีโชคมันก็ได้บ่มีโชคก็จักแล้วแต่วาสนาดอก
ครับครับ ครับครับทำถ้าเป็นเลขหกตัวนี่ ต้องตัดเอาบ่เนาะแม่
จ้าต้องตัดเป็นสามตัว
เนาะหรือว่า ถ้าไปหาเอาใน รางวัลที่หนึ่งมันคือสิบ่มี
บ่มี
เพราะว่ามันเป็นเลขหกตัวมันหายาก
จ้า
ครับอาจสิตัดตัดซื้อ
ตัดชื่อ
เลขท้าย
เลขท้ายเลขหน้า
ครับแม่นครับ อืมครับประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผมก็ขอบคุณแม่บัวหลายๆครับที่มาเว้าแนวทางตัวเลขในโค้งสุดท้ายให้ฟังครับเพื่อท่านผู้ชมบางท่านเพิ่นสิมัก ตัวเลขนำครับ
จ้า
เพื่อนำไปประกอบการเสี่ยงโชคแล้วสิได้มีโชคมีลาภเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับครับผมก็ขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณครับครับเดี๋ยวผมก็สิขอตัวไป
จ้า
อ่าทำบุญวัดหลวงปู่สวงต่อครับแม่มื้อนี้ผ่านมาพอดีก็เลยแวะมาหาแม่
จ้า
ครับครับ
มาไวบ่ซั้นก็ออกไปแล้ว
<laughs> ครับไปแล้วครับแม่ขอบคุณครับครับครับ